ลาเคออกสวยงาม 7,800 เอาดิแล้วไหลไปต่อ 12,000บอกแล้วสูตรนี้ดีจริงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไหลไม่พักไหลไม่พักแล้วนี่หน้าเขียวออกต่อเป็นไงล่ะ เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกมสาวถ้ำนะครับผมวันนี้เราก็จะมากับสูตรอีกแล้วนะฮะมากับสูตรตัวเดิมตัว Y ตัวเดิมนะครับผม สูตรตัว Y ตัวเดิมเป็นยังไงไปดูนะครับผมเลยผมจะสอนเทคนิคบอกสูตรนะฮะ เฮ้ยติดเล่นแบบที่เลยมาครับผม ตารางกระจายก็จะเป็นประมาณนี้เลย ทุกคนก็น่าจะรู้ได้เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมฮิตนะครับผมเกมยอดฮิตอยู่แล้วคร่าวๆแล้วกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจกสูตรกันนะครับผมแจกสูตรกันหน่อย นะครับผมว่าไอ้เหี้ยเราสมัครแอคมาใหม่แม่งไม่แตกเหมือนที่แบบว่าเขาเล่นกันเลยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับผมว่าเขาทำให้แตกแบบมันทำยังไงนะครับผม นะครับผมแต่นี่ก็แตกแล้วนะเนี่ยนี่ก็ไหลอยู่นะนี่นี่ก็ไหลอยู่นะนี่ไม่ใช่ไม่ไหลแล้วนี่ก็ไหลอยู่นะเนี่ย แล้วหน้าทองมาปะล่ะหน้าอยากได้หน้าทองมากเลยอ่ะฝั่งนี้ไม่ลงอ่ะ โอ้นี่ขนาดเล่นๆนะนี่นี่ขนาดกดไปก่อนนะเนี่ย กดไปก่อนนะนี่ แต่ว่ามันก็มีแตกบ้างไม่แตกบ้างนะสมัครแอคล็อกใหม่มาเนี่ย นี่ไงไม่แตกแล้ว แตกบ้างไม่แตกบ้างเนี่ยเอาหน้าม่วงมาไป หน้าม่วงต้องมาแล้วไปหน้าม่วงมาไปไม่มาว่ะ เนี่ยแตกบ้างไม่แตกบ้างเดี๋ยวผมเทอร์โบให้ทุกคนดูก่อนเลยดีกว่า10สัก10 บาทเทอร์โบ30 ทีไปเนี่ยเทอร์โบไปเลย เราจะเข้า scatter เลยป่ะดิ เห็นป่ะมันมาบ้างไม่มาบ้างนะผมแล้วเข้า scatter เลยเฮ้ย เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่สู เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ มันก็มาบ้างไม่มาบ้างนะ แต่เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคนะครับผมสอนสูตรเลย นะครับผมว่าการเข้าสูตรมันเป็นยังไง หน้าม่วงมาสวย 1,200สวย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 หรู สวยหรูอยู่ ไม่ค่อยออกแล้ววะ มาอยู่มาอยู่มาอยู่หน้าเขียวมาแน่นอน ไปไม่เอามาเว้ย เอาอยู่เอาเรื่องอยู่ โอ้ไม่ออก 1,200โอเคถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าใช้ได้เอาเพิ่ม bet ก่อนเพิ่ม bet ก่อนเพิ่มไปสัก100อะ10ทีไป10ที เนี่ยมันแบบ1 ใน 1 1 ใน 3เอ้ย10 ใน 3ที่จะออก ผมเจอ Y แล้วนะครับผมให้ทุกคนกด Y นะครับผมตาม step เลยนะครับผมกด Y นะครับผม10ทีตาม step เลย10ทีเท่านั้น10ทีเท่านั้นนะฮะมา1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10ครับผมมาครับผม จากที่แบบว่ากดไปกี้แตกๆไม่ค่อยแตกมาครับผม ขออนุญาต เพิ่มเป็น160เลยแล้วกันนะฮะ ไปครับผม จะเข้าไหมล่ะ scatter ไม่เข้าแต่หน้าฟ้ามาว่ะเฮ้ยนี่ไง นี่ไงเอาดิ นี่ไงหน้าม่วงมาต่อ แล้วดูสูตรนี้สูตรนี้ไม่เคยพลาดนะผมบอกเลย มา ครับผมเข้า scatter บอกเลยจะแตกแตกแตกเลยสูตรนี้ดูครับผม ให้ดู อ้าวเฮีย แม่งเมื่อกี้หลอกเมื่อกี้หยอกเสียฟอร์มไปหน่อยเลย เบรกหน้านี่แถแต่แถเลยเมื่อกี้ ราคาออกสวยงาม 7,800เอาดิแล้วไหลไปต่อ 12,000บอกแล้วสูตรนี้ดีจริงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไหลไม่พักไหลไม่พักแล้วนี่หน้าเขียวออกต่อเป็นไงอะ บอกแล้วไหลไม่พักไหลไม่พัก หน้าฟ้าเอาหน้าฟ้าไม่ออก ลูกกระจอกหน้าฟ้าซะหน่อย เห็นมาซะเยอะเลย โอ้แล้วเพิ่มมาอีก10ที เป็นไงล่ะครับ เป็นไงล่ะครับสูตรนี้เป็นไงล่ะครับ อ้าวไม่มาเลยทีนี้ อ้าว อ้าว อ้าวเฮ้ย อ้าว อ้าวไม่มาเลย อ้าว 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 เฮ้ย motherfuck เกิดอะไรขึ้น แต่ก็พอดีกว่าเพราะว่าเล่นเกมให้มีสตินะผมภาษาคุยก็พอแล้วแล้วผมเล่นเกมให้มีสตินะครับผมก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผมเดี๋ยวจะแจกสูตรอีกแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงไปเจอกันครับผม